เดี๋ยวจะได้ชมรถไฟสองขบวนอีกแล้วนะครับ เห็นแสงไฟแวบๆนั่นเป็นแสงไฟของ รถพิเศษนำเที่ยว ขบวน เก้าหนึ่งสี่ ที่ใช้ชุด Royal blossom นำขบวนนะครับ กำลังวิ่งกลับกรุงเทพ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ อีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง
เดี๋ยว ชานสองนะครับ รถชานเมือง สามห้าหนึ่งกำลังเข้าสถานีบ้านโป่ง
ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งฝั่งด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่ หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดิมข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ อีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งฝั่งด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่ หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดิมข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
วิ่งสามหนึ่งจอด
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามห้าหนึ่ง ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีราชบุรี
ซุ้มเหนือกันครับซุ้มเหนือ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว
บกลสามหนึ่งทำผ่านซุ้มใต้ปิดกั้นต่อเนื่องพี่เดี๋ยวเบี่ยงขวาไปทางขึ้นครับ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุม สถานีคลองตาคต สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ ขอขอบคุณค่ะ
มาเลยครับข้ามมาเลยครับ ดีครับซุ้มเหนือ บกลเก้าหนึ่งสี่พี่ทำผ่านซุ้มเหนือวัดโป่งปิดกั้นเรียบร้อยเดี๋ยวเบี่ยงขวาไปทางร่องครับ
ครับ เก้าหนึ่งสี่เบี่ยงขวาทางร่องรับทราบครับ
ขอเชิญสถานีบ้านโป่งครับ